กลับบ้านต้องกลับบ้าน โอ้ สุดยอดเนาะ เดี๋ยวสิเอากล้องไปซ่อมก่อนบัดนี้ กล้องเก่ามันเพแล้วทุกคน ตัวนี้มันเพแล้วเนาะ ตัวเก่าอันนี้มันเพแล้วก็ต้องได้เอาไปซ่อม ค่าซ่อมประมาณ 2,000 ว่าซั่น ได้ยินตอนแรกจนสะดุ้ง <laughs> สวัสดี สวัสดีทุกคนกับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เป็นวงเวียนนะทุกคน เป็นวงเวียนอนุสาวรีย์ทุกคน อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลย ข้อยกำลังขี่รถเมล์ รถเมล์สายที่ 29 เนาะ รถเมล์หมายเลข 29 เนาะ เพื่อเดินทางไปที่มาบุญครองเนาะ เป็นมาบุญครอง เป็นห้างสรรพสินค้า เพื่อเอากล้องไปซ่อมแปลงเนาะ กล้องที่เฮาเฮ็ดตกน้ำทะเลมื้อนั้น มื้อที่ไปหลิ้นเกาะล้านเนาะ ก็เลยว่าสิเอาตัวนี้ไปซ่อมเนาะ เพราะว่ามันเปิดบ่ขึ้นแล้วทุกคน มันตกมาแล้วก็ได้ไปซื้อตัวใหม่ แล้วตัวนี้ก็จะแปลงเนาะ ถ้าแปลงได้ก็ขายเนาะ แปลงบ่ได้ก็ขายออกคือเก่าเนาะทุกคน ถ้าแปลงบ่ได้ก็ขายเป็นอะไหล่เนาะ ถ้าแปลงได้ก็จะขายเป็นราคาที่ราคาซ่อมแปลงเลยเนาะ ตัวนี้เป็นวงเวียนทุกคน ข้อยยังบ่เคยมาจักเทื่อ มีหลายคนคอมเมนต์ว่ามา อยากให้ข้อยมาย่างเที่ยวชมเขตเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินี่เนาะ เป็นคล้ายๆ เป็นอนุสาวรีย์เกี่ยวกับนักรบนี่แหละ เพราะว่าข้อยเห็นรูปปั้นอยู่เทิงนั่นทุกคน เขาเจ้าปั้น มีรูปปั้นมีหยังอยู่เทิงนั่นเนาะ ถือปืนอยู่เนาะ ถือปืนแล้วก็แบกเด็กน้อยว่ะ แบกเป้ว่ะเนาะ โอ้ อยากมาอยู่ มื้อหน้ามีโอกาสสิได้มาลอง เพราะว่าถ้าขึ้นเทิงสะพานลอยตัวนี้ก็น่าจะเห็นเนาะ อันนี้น่าจะแม่นสะพานลอยแหละ <laughs> เดาเอาซื่อๆ นะ เพราะว่ามันมีทางขึ้นอยู่อันเด้ทุกคน รายล้อมด้วยตึกเลยเนาะ ว้าว น่ามาเที่ยวชม แต่ว่าตอนนี้เฮามีทางไปเนาะ มีปัญหาเกี่ยวกับกล้อง ก็ต้องได้ไปซ่อมกล้องก่อนเนาะ เรื่องอื่นจึงว่ากันเนาะ ว้าว ยิ่งใหญ่อลังการ สูงใหญ่เนาะ อุ้ย มีอันอุ้มเด็กน้อยว่ะ มันบ่แม่น มันอุ้มลูกปืนว่ะ อุ้มระเบิด โอ้ โอ้น่าสนใจ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะจะได้ยินอยู่ในอันข่าวของไทยตลอดเนาะเป็นช่องข่าวไทย จะได้ยินเสมอๆว่า อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิน่าเที่ยวน่าค้นหาส่ำใดเนาะ บางทีมีเวลาก็สิมาอ่านนั่งอ่านประวัติ เบิ่งว่ามีความเป็นมาจั่งใดเนาะก่อนที่เพิ่นสิสร้างเป็นอนุสาวรีย์ขึ้นมาทุกคน ถึงแล้ว ต้องย่างไปอีกหน่อยหนึ่ง ใช้เวลาด่วนเติมเนาะจาก ฟิวเจอร์รังสิต โอ้จริงๆมันมีอัน นี้เด้ มันมีรถตู้โดยสารปรับอากาศ รถด่วน เพิ่นแล่นทางด่วนเนาะไวขนาดนี้อันนี้ ไปไสก็ฮอดไวแล้วเนาะรถตู้ละ อันนี้ออกจากปากเกร็ดไปเลย โอ้มีหลายขนาด 4-5 คันเรียนกันเลย <laughs> ไปมาสะดวกขนาดแบบรถขนส่งนะบ่ได้ย้านบ่ได้อึดเลย ว้าว nice มาบุญครอง เดินไปมาบุญครอง สวัสดีครับ เราเห็นของเฮีย โอ้ตึกอีหยังอันนี้สตาร์บัคทุกคน ป้าโถกาแฟสตาร์บัคนี่ต้องมันยิ่งใหญ่อลังการนี่เลย ว้าว ต้องได้ขึ้นไปนี่ทุกคนเป็นสะพานลอย แล้วจึงเข้าไปใน มาบุญครองเนาะทุกคน คนรอ โอ้คนหลายอยู่เด้อ ฝรั่งเป็นตะเพงกันนะ เจ้างามเนาะ <laughs> รถกำลังติดเลยทุกคนกำลังเป็นโมงเลือกเวียก เบิ่งรถเต็มหนทางเลย ถนนพญาไทโอ้มองใกล้ๆกับมองอยู่ก่อนหน้านั้นตอนมาฮอดแรกๆนะทุกคน ใกล้ๆนั้นเลย ດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປໝ່ອງທີ່ເຂົາເຈົ້າແປງເນາະ ແປງມືຖື ແປງກ້ອງ ແປງມືຖື ແປງກ້ອງທຸກຄົນ ໂອ້ ນີ້ເລດແລກປ່ຽນ ເລດແລກປ່ຽນເງິນເນາະ ເປັນຕູ້ແບບນີ້ເລີຍ <laughs> ໂອ້ ຄັກເວີຍ ແມ່ນແລ້ວວະນີ້ ແມ່ນແລ້ວ ຕົວນີ້ຫວາ ເອີ ບໍ່ຈື່ ຄິດວ່າຢູ່ຝັ່ງນັ້ນ ນຶກວ່າຊິໄປໃສ <laughs> ທີ່ແທ້ແມ່ນອັนนี้เนาะ ຊັ້ນ 3 ໄວ້
สี่
ຊັ້ນ 4 ໄປ ເຮົາຕ້ອງໄປຊັ້ນ 4 ທຸກຄົນ ເພື່ອທີ່ເອົາກ້ອງໄປເຊັກເນາະ ໄປສ້ອມ
มันอยู่ฝั่ง
ໂອ້ ງົງ
อยู่ฝั่งไหนจำไม่ได้
4 ຢູ່ຂວາມື
ร้านฟู้ดคอร์ทด้วย
ມັນຂຽນຊື່ວ່າ SJ Cam SJ Cam Go Go ວ້າວ ເຖິງແລ້ວ ມີແຕ່ຮ້ານແປງມືຖືທຸກຄົນ <laughs> ເຕັມເລີຍໄໝ ເປັນແບບສູນລວມຮ້ານສ້ອມແປງມືຖືເລີຍ ໂອ້ ແລ້ວກໍຮັບຊື້ຂາຍເທີນໄປພ້ອມທຸກຄົນ Realme Xiaomi ຢ່າງນີ້ມາເລີຍ iPhone 13 ไง มีโมง อุ้ย ขายทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เลยทุกคน
ตอนนี้มี2โปรมี 15 เมกโปรฟรีทุกเครือข่าย
พี่มี่ครับ ผมว่าน่าจะเป็นทางนั้น เพราะว่าเมื่อวานนี้เรามาถามตรงนี้ มาถามร้านนี้แล้วเราก็เดินไปต่อเลย <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นด้านนี้นะครับ อันนี้ผมฝึกพูดไทยครับ เดี๋ยวเราจะงงกันไปใหญ่แล้วครับ ทุกวันนี้เราก็แปลกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับ <laughs> นี่ไง ป้าเป็นห้านที่แบบ เป็นสั้นที่แบบมีแต่ห้านแปลงโทรศัพท์อย่างเดียวเลย โอ้ย กล้องวงจรปิดก็มีเด้อ นี่ ขายพวกอุปกรณ์นะ มือถือ เคส สายสาก แบตเตอรี่ โอ้ UAG เป็นเคสที่คงทนเนาะ UAG สำหรับมือถือที่ฮักหวงแหน ติดฟิล์มได้ค่ะ ซ่อมได้ค่ะ เราสิไปซอกห้านที่มันเป็นห้านซ่อมแปลงกล้องโดยเฉพาะนะทุกคนเนาะ เป็นซ่อมแปลงกล้อง Action Camera โดยเฉพาะเลยทุกคน พวก FJ Cam พวก GoPro พวก DJI Pocket พวกนี้เนาะ DJI Action 2 จังซี่ เขาสิไปห้านแบบนี้เนาะทุกคนเนาะบ่ซั่นนี่เขาสิเจอการถูกหลอกนั่นเอง หลอกย้อนจังได๋เขาเจ้าสิเอาไปห้านอื่นเนาะเออดิเมื่อวานนี้มาถามไว้เนาะ 2,000 บาท พี่ครับ เอากล้องมาให้ดูครับ ตกน้ำ
ตกน้ำ
ที่เมื่อวานใช่ไหมครับเคย
ใช่
ใช่ครับใช่แล้ว
มาแล้วใช่ไหมครับโอเคลองดูแล้วกันเนาะชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง
1 โมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งบางทีก็2 ชั่วโมงแต่ต้องลองแก้ดูแล้วก็ดูว่าจะเป็นโดนน้ำประมาณ
เท่าไหร่
แย่ไหมหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องเช็คดูก่อน
อ๋อครับ
น่าจะได้ไหมหรือว่าไม่แน่ไม่
เอ่อ 50 50แบบพี่บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ถ้ามัน
ราคายังลดได้อีกไหม
เอาลองดู2,000ถ้วนนะพี่
ลดอีกดิ
1,500ไม่ได้หรอ
1,500ดิ
1,500น่าจะไม่ได้เพราะว่าไอ้ช่างเขาคิดก็มัน1,800
อ๋อต้องไปให้ช่างที่อื่นทำเหรอ
ใช่ครับผมมีช่างเขาซ่อมแค่เออันนี้เอ
เครื่องนี้เลยเหรอ
DJI
เครื่องเอที่กล้องอะไรประมาณเนี้ยกล้อง GoPro เนี่ยอันนี้ก็เขาซ่อมโดนน้ำแต่อันนี้ซ่อม
อ๋อ
ดูครับ
ไม่ได้มันแย่เลยเนี่ย
อันนี้ GoPro 6นี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดด่างครับ
7 เหรอ 7ทำไมใส่เคสแบบนี้อ่ะ
ลงน้ำไม่น่า
ปกติ7ไม่มีอันนี้นะ
ปกติมีแต่
มีเหรอ
ถ้าเป็นน้ำเกลือเขาไม่เคยไหว
อ๋อ นี่ GoPro 5 นี่ มันเขียนตรงนี้
GoPro ห้าหรือว่าเจ็ดไม่ใช่เจ็ดเอาห้าโอเคห้าไม่ได้โอเค
5 เออ
ห้าต้องใส่เคสใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว กันน้ำได้นะ แต่ลึกไม่ได้
กันน้ำได้
น้ำทะเลไม่ได้
น้ำทะเล
ต้องเป็นน้ำจืด
เออต้องใส่ในเคสแล้วก็ลงใช่ไหม
นี่ GoPro 7 จะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวก็มาครับ
เช็คชั่วโมงหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวกลับมาดูเหรอ
1 ชั่วโมงนะ
ใช่ครับขอเบอร์ติดต่อเดี๋ยวมีอะไรก็โทรหาถ้าทำเสร็จอะไรก็จะโทรหานี่ครับ
อ๋อ เอาเบอร์ผมไปก็ได้
ได้ครับ
ถ้าซ่อมได้ก็แจ้งอีกที ผมจะได้ตัดสินใจในนาทีนั้นเลย
ได้ครับผมเดี๋ยวผมแก้ดูแล้วก็ซ่อมได้ไม่ได้เดี๋ยวแจ้งบอกให้
โอเค โอเค
ละกันเนาะประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ขอเขียนเบอร์โทรศัพท์
โอเคครับ เบอร์พี่บอก เอาเบอร์ไอ้จ้ะจึกสิได้ล้มกัน <laughs> โทรศัพท์น้องเงงงงะโอ้ย หนังสือต้องเป็นเล็ก อ่านออกมา <laughs> ไม่เขียนตัวน้อย
น้อยเหรอ
โอเคครับนี่ไมค์ผมติดไว้ตรงนี้นะ
ไม่เป็นไร ครับผม
เพราะว่าตอนที่มันตกน้ำอ่ะ ไอ้นี่ตกด้วย มันต้องได้ใช้เชือกเชื่อมกัน เชื่อมต่อกัน
ถ้าไม้อะโดนน้ำด้วยไม้หมด
ไม่ยังปกติครับ Accessory จะมีแต่ไอเป็นของ iPhone กับ Type C ครับ
ได้ครับ
โอเค
อันนี้น่าจะไม่ต้องดู
เออเก็บไว้ก่อนไหมเดี๋ยว
ครับผม
อ๋อไอ้นี่ผมเก็บไว้ก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องใช้ครับ
ครับ
ถ้าซ่อมได้ก็จะได้ลองไม่ ไม่ต้องเอาไว้กับพี่
ครับผม
กับไอ้นี่ เพราะว่าถ้าคิดซ่อมได้ก็ต้องดูไมค์ด้วยอ่ะ โอเคประมาณชั่วโมงเลยนะ
ครับผมเดี๋ยวผม
โอเค
ว่าไงเดี๋ยวผมโทรกลับอะครับลูกค้า
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ทำไมผมเป็นลูกค้าผมต้องขอบใจเจ้าของร้านก่อนนะ <laughs>
อ๋อชื่ออะไร
ที่จริงแม่นเขาเจ้าเอาไปให้ร้านอื่นซ่อมต่อ แต่ว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งก็รู้ผลก็โอเคอยู่ คือร้านก่อนหน้านั้นมัน 1,500 อยู่แต่มันให้ท่าประมาณ3มื้อ 3 วันนั่นน่ะข้อยเลยแบบตัดสินใจว่า มันน่าจะบ่ง่ายแล้วเดะ <laughs> ถ้า3วันเดะถ้าเราสิส่งต่อก็คือว่าโดนแล้วนะเอาไว้เป็นโตที่มันไวนี่ราคา 2,000 นี่ก็ยอมแปลงดีกว่าเนาะถ้าว่าได้ก็อย่างน้อยก็ได้กลับมาใช้จักหน่อยแล้วก็ขายจั่งซี้นะ อันนี้เป็นมาบุญครองทุกคน เป็นมาบุญครองเป็นห้างเนาะ อยู่ชั้น4จะเป็นศูนย์รวมเครื่องไอทีทุกอย่างเลย จะเป็นห้างซ่อมแปลงมือถือเนาะจำนวนหลายเลย ขายพวกเครื่องมือสอง รับจำนำซื้อขายกล้องมือสองซื้อขายโทรศัพท์มือถือมือสองเนาะ สุดยอดใหญ่อีหลีใหญ่ใหญ่แบบบ่ฮู้สิเว้าเลย <laughs> อยู่ในลาวมันบ่มีแบบนี้เนาะทุกคนเนาะส่วนหลายเขาเจ้าจะเปิดร้านแคมทางแค่นั้น จะบ่ได้เปิดในเมืองแบบนี้เนาะทุกคนจะบ่ได้เปิดในห้างแบบนี้ ต่างประเทศมาหลายนะเขาเจ้าซื้อแบบเครื่องเนาะพิลึกขนาด ซื้อกล้องซื้อหยังบ่โทรศัพท์เอามาติดฟิล์มเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอจั่งซี้เนาะ คักๆๆศูนย์รวมแบบนี้มันมีหลายร้านให้เลือกมันก็จะสบายขึ้น เวลาเรามาใช้บริการเนาะเราสามารถเลือกได้ว่าร้านนี้ซ่อมแปลงจั่งใดจั่งใดเนาะหรือว่าสามารถต่อรองราคาได้นี่เป็นการดี ส่วนวิดโซนตัวนี้มามันจะเป็นร้านขายเครื่องเสื้อผ้าทุกคน จะเป็นโซนแบบนี้ไปเลย น่าจะครึ่งตึกพุ่นละนี่ครึ่งชั้นพุ่นละที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดร้านแปลงมือถือเนาะสุดยอดยิ่งใหญ่อลังการ อ๋อ ยังมีห้องว่างอยู่เด้ ห้องนี้จะเป็นห้องว่างทุกคน ยังบ่ทันมีคนมาเช่าเด้ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งว่าซั่นเราสิโทรหา แปลงได้บ่ได้ก็ หาเบิ่งไปนำกันทุกคน <laughs> ลุ้นไปนำกันว่ามันสิได้บ่โอ้ยใช้บ่ฮอดเดือนเลย หากันไปซื้อมา เสียดายเด้ย้อนความสะเพร่าของตัวเองเนาะ บ่รักษาดีๆเองถือว่าเป็นบทเรียนอันล้ำค่าเลย เสียหายไปหลายล้านเลย โอเค อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวถ้าเราโทรหาแล้วก็สิไปเช็คเบิ่งนำกันเนาะว่ามันเป็นจั่งใดแท้ๆที่ซ่อมแปลงได้แท้บ่ ราคา 2,000 บาทเนาะเพิ่นเว้าต่อก็บ่หลุดอีก แต่ว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อการเช็ค ก็ หาได้เนาะเลาะแถวนี้ถ้า
ไม่ถ้าเผื่อว่า
ผ่านไป2ชั่วโมง
เขาว่าไอ จะเอาฝากเขาไว้มันต้องเขียนในนี่ให้ด้วยไง
บินนะ
เออมันต้องเขียนบิลเขียนอะไรไว้ให้ด้วยว่าเออ
ต้องไปถามเบิ่งเนาะว่าฮอดไสแล้วเนาะเพราะว่าบ่เห็นเขาเจ้าติดต่อมาเลย ติดต่อมาเทื่อเดียวบอกให้ท่าต่ออีกชั่วโมงหนึ่ง ก็ไปถามตัวจริงเลยเนาะว่ามันเป็นจั่งใด ว่าเขาเจ้าสิอันนั่นบ่ ว่าเขาเจ้าสิเช็คให้จั่งใดเนาะ ว่ามันสิได้บ่ ย้านแบบว่าเขาเอาไปต่อแล้วแบบคิวมันยาวจั่งซี้นะ โอ้ฮ้าน เยอะแยะจริงๆ
โอ้ย
เสียใจด้วยนะ
ไม่น่าเลย ใช้ไม่ถึงอาทิตย์เลย
เสียใจด้วยจ้า ทำอะไรไม่ได้เลยบอร์ดมันพัง
ต้องส่งศูนย์อย่างเดียว
ส่วนตูนก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าบอร์ดข้างในมัน ก็อาจจะที่ศูนย์นะอาจจะมีบอร์ดเปลี่ยนให้ถ้ามีบอร์ดเปลี่ยนให้ก็ได้อยู่แต่ว่าเปลี่ยนบอร์ดต้องซื้อเครื่องใหม่มันก็เหมือนกันแหละ
รู้ครับ
ใช่
เดดซัมเมอเร่
<laughs>
ขอไอตัวไม้
อะไร
ครับ
ไม่
ไม้
ไม่ผมเอามาด้วย
ไม้มีด้วยเหรอไม้อยู่ไหน
นี่
อันนี้ปะ
ใช่แล้วครับ
คนครับ
ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณครับ บ่ได้ทุกคน โอ้เซ็งเลย เสียหาย เสียหายหลายล้านเลย โอ้ยทำใจตั้งแต่ตอนมันตกพุ้นนะตกน้ำคือสิแม่นแบบเขาเจ้าก็ยังบ่เก่งเท่าเนาะ <laughs> แค่เอ้ยคือสิแม่นเฮ็ดคือกันนั่นแหละไอ้เมฆคือสิแม่นเฮ็ดคือกันนั่นแหละ
อืม
คือสิเฮ็ดคือน้องเฮ็ดนั่นแหละ
อ๋อทำแค่นั้นใช่ไหม
เอาออกมา
ทำ
ทำความสะอาดเฮ้อ
เราก็จะเดิน ทิ้งสักแป๊บนึงรอให้ฝนตกมาก่อน
ฮะ
เราก็เดินสักแป๊บนึงรอให้ฝนมันซาซาแล้วก็
ขี่รถไฟไปเอา
เนาะ
ขี่รถไฟฟ้าไปเอา
ก็เราอยู่ตรงนั้นยิ่งอยากเข้าไปใหญ่นะมันต้องอยู่ตรงสะพานตากสินออกไปก็ไม่ได้นะงั้นนะ
เหรอ
เออ
บ่ได้ซ้ำทุกคนเคเขาเจ้าว่าเป็นนำเมนบอร์ดมันบ่ได้ถ้าว่าเมนบอร์ดบ่ได้นี่น่าจะเป็นนำ IC ตัวใดตัวหนึ่งตายเนาะเดี๋ยวสิลองติดต่อทางศูนย์ทางเกาหลีลองเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ส่งไปบ่เพราะว่าเครื่องเป็นเครื่องเกาหลีเนาะซื้อนำคนเกาหลี <laughs> สิลองติดต่อลองเบิ่งว่าเขาเจ้าสิรับส่งเครื่องบ่ถ้าว่าเคลมใหม่เปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่แล้วสิประมาณเท่าใดเนาะว่าโอ้เซ็งเลย 2-3 ชั่วโมงทุกคน
จริงๆเครื่องเขามีประกันอยู่อะเครื่องเขาน่าจะมีประกันอยู่วะถ้าเผื่อเครื่องมันมีประกันอยู่อะเขาน่าส่งเคลมได้
มาติดอยู่แถวนี้ บ่ฮู้คือกันเนาะกะ
แต่ว่าลงน้ำไม่
มันบ่มีกล่องบ่มีหยังนี่แหละมันบ่มีกล่องบ่มีหยังเหลือเลยแล้วก็เลยบ่ฮู้ว่าประกันมีบ่มีเนาะแล้วก็อีกอย่างก็เกาหลีอีกซื้อมานำคนเกาหลีย่านแบบว่าส่งบ่ได้นี่ก็ถือว่าขายเป็นอะไหล่แค่นั้นเนาะทุกคนโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ถือว่าซวยไปเนาะเป็นความผิดพลาดของข้อยเองบ่แม่นของไผเนาะเฮ็ดตกเองเพเองก็ต้องเสียใจเป็นของธรรมดาแล้วก็ซื้อใหม่ละก็ต้องได้ขายเป็นอะไหล่เนาะลุกทุนกันไป